ไปเลย วันนี้เรามางานสัตว์เลือดเย็นนะครับที่ซีคอนบางแค เดี๋ยวจะพามาดูสัตว์ต่างๆนะครับ นี่จะเป็นเต่าบินยักษ์นะครับ ต่อไป เต่าหับนะครับ พวกเต่าจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นๆกัน นี่นะครับ เคแมนตัวจะเหลี่ยมๆ โอ้ยหัวมันเหลี่ยมๆดี ว้าวโอเคเคแมน ไปดูตรงอื่นต่อ ตอนนี้นะครับงานสัตว์เลือดเย็นนะครับจากที่ซีคอนบางแคนะครับ สำหรับใครที่มีบุตรหลานนะครับก็พามาเดินเล่นได้นะครับซีคอนบางแค ชั้นล่างนะครับตรงลานกว้าง ก็จะมีการแสดงสัตว์เลือดเย็นนะครับสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ ตรงนี้คืออะไร โอ้นี่ก็เป็นจระเข้เฮ้ย สวยอะ นี่นะครับ ตัวนี้คือตัวเมื่อกี้คือตะโขงนะครับ หน้ามันจะเล็กๆหน่อยนะปากยาวๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างต่อนะครับ ข้างล่างเหมือนจะมีพวกงูพวกอะไรพวกนั้นนะฮะ ไปลุย ตรงนี้เป็นจระเข้น้ำเค็มนะครับ พบได้ทางทะเลตะวันออกของอินเดียและฟิลิปปินส์ นี่ดูหน้าตาเขาก่อน ว้าว ไปลุยกันเลย ตรงนี้เป็นตะภาพเผือก ตะภาพเหมือน ตุ๊กตาเขาจะน่ารักมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Gila monster นะครับ อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้เราจะเข้า ชมงูนะครับ เป็นอุโมงค์นี้เลย ว้าว มาดูกันเลย ตัวนี้ขี้อายนะครับ เป็นงูหลามมะกอกนะครับ เป็น super molly constricted boa นะครับ อยู่ไหนว่า ไม่เจอ อันนี้เป็นงูคอนนะครับ สงสัยชอบกินข้าวโพดเขาถึงได้ตั้งชื่อว่างูคอน ตาใสมาก นี่ถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์มาคงคุยรู้เรื่อง งู black rat snake อุ้ยมันอยากออกอ่ะ ตัวนี้ขี้อายนะครับ เป็นงูหลามต้นไม้สีเขียวนะครับ Looking Snake งูหัวกะโหลกด่าง ตรงนี้จะเป็นงูปากนกนะครับ นี่ไงโผล่หน้านิดนึง เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล งูปากนกครับ ดูหน้าดิน่ารักมาก ถ้าเรียกแฮร์รี่พอตเตอร์มาจะคุยรู้เรื่องนะ ถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์คุยกับงูได้
หรือว่ามันมุดเข้าไปในทรายไปไม่ได้ไหม
เป็นได้ตรงนี้งูทรายนะครับ
ป้าเห็นไหมเห็นตัวมันไหม
ใช่มันโผล่มานิดนึง
แอบอยู่
นี่นะฮะนี่คือหัวเขา
เด็กๆลองดูสิคะมีใครเห็นงูบ้าง
รู้สึกจะมี2ตัวนะ ตรงนี้เป็นงูหลามเด็กนะครับ งูหลามเด็กก็คืองูหลามที่ยังไม่โต ใช่ปะ <laughs> ตัวนี้ดูเนื้อจะหยาบๆด้านๆนะครับ ไปดูตู้ต่อไป
เฮ้ยมันไม่มี
งูไร้เกล็ด มีใครเคยเห็นมาแล้วบ้างเด็กๆทักทายหน่อยเร็วแล้วมี2ตัวนะครับตู้นี้มี2ตัว เป็นงูหลามสายรุ้งบราซิล งูหลามเบา โอ้
เขาเดินไปหาแม่ก่อนนะ
ว่า งูหลามแม็กล็อกนะครับนั่นเห็นไหม นี่ถ้ามีกระจกนี่มันคงกัดเราแน่ๆ ตรงนี้เป็นงูหลามคาเพชร ไม่มาทักทายกันหน่อยเลย งูโบอาคอนสติกอะ ตรงนี้เป็นงูป้องทองนะครับ แอบอยู่ตรงนั้น เหมือนจะเป็นตัวลำตัวจะเป็นป้องๆนะครับ นี่ตรงนี้งูเขียวหางไหมเราเห็นกันบ่อยแล้ว เห็นไหมหางเขาจะเป็นสีน้ำตาลไหม นอนสบายเลย อุ้ยตรงนี้คืองูจงอางครับ อสรพิษที่ดุร้ายที่สุด แอบ
นี่ก็สวยนะ
นี่นะครับ นี่คืองูกับปะ ดูการพรางตัวเขาเหมือนใบไม้มาก เนียนมากอ่ะ นี่ถ้าเราเดินอยู่ในป่านะครับ อาจจะเหยียบได้ นี่งูเห่าเผือกครับ อุ้ย ดูแม่เบี้ยเขาซะก่อน งูเห่าเผือกนี่เกิดจากการผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับ โอเคไป ตรงนี้เป็นงูเห่าชบานะครับ ชื่อมันคงไม่ได้รักเหมือนชื่อแน่ๆชบาแก้ว
ผิวมันดิ เกล็ดมันสวยเนาะ
เออ ขนลุกครับในขณะที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ขนลุกสุดๆเลย งูทับสมิงคลานะครับ
อันนี้ก็สีสวย
อันนี้เป็นงูเขียวบอลนะครับ นี่อันนี้โอ้โหอย่างเท่เลยอยู่บนยอดเลย เจ้าป่าชัดๆโอเคไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ต่อไปนะครับเราจะขึ้นสะพานงูพิษนะครับ ซึ่งด้านล่าง
ถ้าคุณกล้า
จะเป็นงูจริงๆนะครับ
เราจะมาตามหางูกันนะ
ผมขอเดินตรงนี้ดีกว่ากลัว นี่งูนะฮะ เป็นงูจริงๆนะครับ
งูปลอม อะไรงูปลอมคะ หางูจริงให้เจอ
นี่ครับ ไม่เจองูจริงนะตัวนี้ของจริงครับ นี่มันกระดุกกระดิกด้วย คืออันนี้ถ้ากระจกแตกเราเสร็จ
แต่ถ้าใครอยากจับงูจริงๆก็มีนะบอกด้วย
นี่จุดนี้จะเป็นถ่ายรูปคู่งูเหลือมทองนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนเต่าสตาฟนะครับ นี่คือเต่าซูกาต้านะครับน่าจะเป็นตัวโตเต็มวัยนะครับที่เขาสตาฟไว้ สำหรับใครที่เลี้ยงอยู่นะครับก็นี่ดูไว้นะฮะถ้าตัวมันใหญ่แล้วจะเป็นแบบนี้นะ นี่เต่าตะนุนะครับ อุ้ย นี่ใหญ่มากอ่ะอันนี้ใหญ่มาก เต่า อัลดับลานี่เต่าหกดำนะครับ นี่เต่าสุกตะ นี่เต่าสุกตะ นี่เป็นโซนกระดูกนะครับ กระดูกปลานิลด้วย อันนี้เป็นกระดูกกบนี่ดูกบเป็นไงล่ะ ใครเรียนท่าหกกบกันแล้วบ้าง วิชาพละนะครับท่าหกกบนะครับใช่เลยอ่ะใช่เลยหกกบเลย นี่เป็นกระดูกงูสายลุง กระดูกงูหลามนะครับ โอ้ยเท่มากอ่ะ ตรงนี้จะเป็นแบบของดองนะครับ เป็นงูดองอ่ะเป็นพวกสัตว์ดองต่างๆอ่ะกบดองกิ้งก่าดองตุ๊กแกดองก็มี นี่จะเป็นตะภาพสตาฟนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับตะภาพสตาฟเพราะว่าตัวเขาจะนิ่มๆนะฮะ นี่ ใครเคยเจอตัวเป็นๆบ้างคอมเมนต์มาหน่อย ตัวเงินตัวทองสตาฟ ต่อไปนะครับจิ้งจกสีมาดากัสการ์นะฮะ อันนี้น่ารักมาก
อยากดู อยากดู
ฮัลโหล
ก็ยังเสียค่าส่ง พี่มั่ว
แก ตรงนี้จะเป็น savanna monitor นะครับนี่ ยังไงเห็นเขาบ้างเนี่ยโอ้ย ไม่เล็กนะ ตัวใหญ่อยู่นะ นี่คืออะไรครับจิ้งเหลนยักษ์นะครับตรงนี้ อยู่ไหนอ่ะ เห็นไหม เห็นจิ้งเหลนยักษ์ไหม ไอ้ตัวนี้ขี้อายจังเลย ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นปลา งานนี้ถ้าใครพาลูกหลานมานะครับผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ดูตู้นี้กันต่อนะครับ ตรงนี้เป็น คาปันโดนะครับเป็นแบบงูชนิดนี้เป็นการผสมพันธุ์ระหว่าง งู carpet python นะครับแล้วก็ งู green tree python นะครับ ทำให้งูชนิดนี้มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร นี่ ว้าว โอ้เห็นหน้าเขาไหม ดูจิ้งหรีดดิ อย่าบอกนะจิ้งหรีดเป็นอาหารน่ะ Crocodile monitor นะครับ Uromastyx ตัวอะไรเนี่ย เป็น น่าจะเป็นตระกูลกิ้งก่านะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นกิ้งก่าลูกปัดนะครับ โอ้ยดูหน้าเขาสิ หน้ามันมู่ๆอ่ะ โอ เค สำหรับงานนี้นะครับก็จัดถึง 11 ถึง 20 กันยายนนะครับใครพาบุตรหลานมาตอนนี้ก็รีบมานะครับเหลืออีกแค่3 วันเท่านั้นนะครับ งานสัตว์เลือดเย็นนะครับที่ซีคอนบางแคนะครับโซนนู้นก็จะเป็นพวกหมาแมวนะครับพวก อุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่นะครับ 11 ถึง 20 กันยายนนะครับมาได้นะครับ นี่เป็นมะพร้าวนะฮะ อ้าวหมดซะแล้ว มะพร้าวมีงูด้วย โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง BigChorn รถบ้านโคตรถูกนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ดูนะครับ แล้วก็ชอบนะครับ ฝากกดติดตามคลิปนะครับเอ้ยฝากกดติดตามช่องนะครับ แล้วกดไลค์คลิปนะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้เอาใจเด็กๆนะครับ ก็ เดี๋ยวตามหาลูกกับเมียก่อน โอเค สวัสดีครับ